<laughs> มาโอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark pokemon นะครับผม <laughs> แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวเป็นเจ้าโปเกมอนธาตุ Dark นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นเมกานะครับ น่าจะเป็นเมกาเฮลกานะครับผมนะดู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 เท่ไหมเท่ไหมเป็นโปเกมอนที่มันเหมือนกับหมาพันธุ์โดเบอร์แมนหรือว่าร็อตไวเลอร์นะครับดู อันนี้เป็นร่างเมกาแล้วนะ มันมีโครงกระดูกโผล่มานะครับ ถ้าเป็นร่างธรรมดาเหมือนจะไม่มีนะครับ ไม่มีชุดเกราะนะครับ เป็นเป็นแบบกระดูกกระดูกหางเป็นแหลมๆ <laughs> เป็นเป็นเหมือน devil อะนะ แล้วก็มีเขาโค้งขึ้นมาสวยงามนะ แล้วก็ดู stat นี้ผมเรียกมาเลเวลหมื่นแปดนะครับผมเลือดมันโผล่มานี่ก็สองแสนสี่เลยนะ โหดมากๆ damage เริ่มต้นอยู่ที่สี่หมื่นแปดนะครับผม speed หนึ่งหมื่น <laughs> เดี๋ยวจริงๆเหรอ speed หนึ่งหมื่นสองพันนะครับ มันจะเวอร์ไปไหน แล้วก็ก่อนที่ <laughs> ก่อนที่เราจะพาเจ้าเฮลกาเมกาเฮลกาเนี่ยครับไปเก็บเลเวลนะครับ ทุกคนก็ช่วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณสตีฟ แมดเนสกันด้วยนะครับผม <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับนะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่สิ มันมีอัปเดตด้วยครับ ลืมแจ้งไป นี่ครับ มันเป็นอัปเดตของลูเกียนะครับ ที่ว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราเล่นลูเกียเนี่ย เราขี่ลูเกียมันจะขี่ไม่ได้นะครับเมียบมันจะเหมือนกับว่ายังแก้ไม่เสร็จใช่ไหมอันนี้มันแก้แล้วนะครับผมตอนนี้ patch ใหม่อัปเดตมาเรียบร้อย มีลูเกีย beam เรียบร้อยครับ สามารถกลับมาใช้ลูเกีย beam กันได้อีกครั้ง ดูซิว่ามันจะโจมตีแรงขนาดไหน ขออีกทีเออกว่ามันจะพ่นออกมาเฮ้ย spear spear เห็น spear แวบๆพ่นไปดิ เฮ้ยทำไมมันเบาวะ หรือว่าผมไม่ได้เปิด damage อ่าผมไม่ได้เปิด damage ครับมือโอ้ได้สามพันสี่โอเค ดีอยู่ดีอยู่โอ้เดี๋ยวมันบินไวลูเกียมันบินไวนะครับ ต้องใจเย็นๆกับมันหน่อย แล้วก็นี่พ่นไปครับว้าบลูเกีย beam ไม่โดน ทีนึง เออมันฆ่าได้อยู่นะ นี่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 อีกทีหนึ่งแล้วกันปึ๊บโอ้โห แล้วกัดอ่ะ ถ้าเป็น damage โจมตีธรรมดาต้องเป็นบินเวลาบินอยู่แล้วก็พ่นเตะขึ้นไปกระโดดตีลังกาเตะครับ เหมือนเดิมครับถ้าตีลังกาเตะ แต่ว่าถ้าตีลังกาเตะมันจะแรงกว่ามันสองหมื่นนะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห ลงจอดยากนิดนึง ถ้าเป็นลูเกีย beam อยู่ประมาณสามพันนะครับแวบพ่นไปสองที โอเคด้องหมด เรียบร้อย อันนี้ให้มารีวิวอัปเดตให้คร่าวๆเฉยๆนะ <laughs> ส่วนตัวหลักวันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวเป็นเจ้าเมกาเฮลกาแล้วกัน อืมมันใช้งานยากค่อนข้างยาก ลูเกีย มันบินไว เดี๋ยวหาที่จอดก่อนอึ๊บเอาตรงนี้แล้วกัน อ่านี่เป็นซากลูเกียเก่าที่ผมเรียกมามันเลเวลน้อยนะครับ เดี๋ยวจอดไว้ข้างๆกันนี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาทำหลุมศพให้มัน อ่ สำหรับวันนี้เราก็จะขี่เป็นเจ้า เมกาเฮลกาแล้วกันนะครับ นะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเลเวลเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งไวมากนะครับ speed หมื่นสองอ่ะคิดดูดิ โอ้โหโคตรโคตรเป็นเมกาเฮลกา The Flash โหไวมากๆ ไปไหนมาไหนนี่คล่องตัวปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวลองลองไปตรงนี้ ลองดูนึว่า first damage มันได้เท่าไหร่ กัดหนึ่งที โอ้ไปสองหมื่นโอ้โหดีงาม ดีงามมากครับ แต่เวลาอัพอัพ อัพค่าพลังมันนี่มันไม่ได้อัพขึ้นเยอะเหมือนตัวอื่นๆนะครับ มันอัพเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับปึ๊บ แต่มันขึ้นเยอะเหมือนกันนะนี่ดิ อ๋อได้ทีเดียวเหรอ อ๋อมันขึ้นมาทีเดียวเจ็ดหมื่นแล้วมันก็ไม่ขึ้นอีกเลย <laughs> โอ้ แย่จริง ป่างั้นไม่เป็นไร เอาแค่นี้แหละ เอาเจ็ดหมื่นนี่ก็แรงแล้วนะครับ เดี๋ยวลองโจมตีดูอู้เร็วเร็วเกินเร็วเกินแทะไม้ได้อ่าโอเคแถม เหมือนจะกัดสเปซด้วย หรือเปล่าแทะเนื้อไปครับ อีกทีนึง อืมโจมตีเป็นสามหมื่นแล้ว เงียบ มีตรงไหนอีก ตรงนี้มีเต่าอยู่ครับ ยังไม่ค่อยเจอไดโนเสาร์ดูร้ายนะ ไม่เป็นไร โจมตีไปก่อน วืบ มีเต่าอีกตัวหนึ่ง อืม <laughs> เต่าเหมือนจะรู้ เต่าเหมือนจะรู้ แต่ถ้าอยู่ในน้ำมันไวมากนะครับแป๊บโจมตีไม่โดน เนี่ยครับ ถ้าอยู่ในน้ำจะไวเกิน เพราะงั้นเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันเหาะข้ามโลกทวีปไปไหนมาไหนตอนไหนอีก มางี้มางี้ เป็นพาราซอ โบ๊ะไปหนึ่งที ไม่โดน <laughs> มันต้องเหมือนกับว่า สะบัดหัวแล้วให้เขาไปขวิดด้วยอะตรงนี้เป็นเกโคกะพอดี โจมตีไปเลยแล้วกัน นี่ไง โอ้ ปิวกระเด็น ลอยขึ้นไปข้างบน นี่เป็นแก๊งโซโลอาร์คเหรอ ลงไปเลยแล้วกันนั้น ปึ๊บ โจมตี โดนไหม ไม่โดน อืม <laughs> โจมตีแคบที่เป่ง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ปิดโซโลอาร์คไม่โดน ด้วยความที่มันเร็วจัดนะครับ แป๊บ แป๊บ เป็นเฮลกาเดอะแฟลตแป๊บ ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ถอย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  ถ้าถอยโอเคอยู่ มันช้าอยู่ แต่ถ้าเกิดพุ่งไปข้างหน้านี่มันพุ่งแรงมาก น่าจะมีท่าให้นะ นี่ได้ได้แล้วครับ โจมตีไปสามหมื่นหนึ่งนะครับ วืบวืบวืบ นี่ถ้าโซโลอาร์คมันนิ่งๆอยู่อย่างนี้โจมตีสบาย แต่ถ้ามันแบบมันวิ่งๆอ่ะ เราโจมตีมันยาก หืมผมเปียสะบัด <laughs> เดี๋ยว ย่องมาข้างหลัง ย่องมาข้างหลัง อือหือพอเราย่องมาข้างหลังนะ ใกล้ๆมันนะ มันรู้ตัว อ่ะไม่เป็นไร เกโคกาแล้วกัน เกโคกาเขาไม่ค่อยระวังตัวนะครับ นี่ <laughs> สามารถโจมตีเกโคกาได้ง่ายดาย เพราะว่าเขาไม่ค่อยระวังตัว โอ้ไปหนึ่งดอก ตรงนี้มีโดโด้อยู่พอดี อืม มันวิ่งไววิ่งไว ถอยมา แล้วควิด <laughs> กัดโดโด้เข้าสองหมื่น โต ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่เป็นพาชี่ นี่ เลเวลร้อยยี่สิบเองโอ้เหมือนเห็นเหมือนเห็นอาบอก อาบอกขาประจำ โบ๊ะเข้าไป ได้ไหมอุ้ยอาบอกมันสู้อะไรอยู่เนี่ย มาดาซือโบมิครับมันกัดมาดาซือโบมิไม่โดนโอเคเดี๋ยวเราย่องไปแล้วอื้อสังหารโหด ฆ่าได้สองตัวทีเดียวดีงามมากๆวู้ เข้ามาในป่าไหนแล้วเนี่ยปึ๊บปึ๊บต้องค่อยๆย่องย่องแรงไม่ได้เจอพี่กบสองตัว เจอสไตล์อีกแล้วครับ <laughs> สไตล์มันวิ่งมาพอดีเราจังหวะเราโจมตีพอดีโอ้ดีว่ะ เออ มีการนี้เดี๋ยวเสร็จสไตล์อีกนะครับมัน ชอบมา โจมตีเราแบบไม่ให้ตั้งตัวแล้วเราโจมตีมันไม่ค่อยได้มันมันเร็วนะสไตล์เดี๋ยวผมออกมาตรงนี้ดีกว่า เหมือนจะกลับทางเดิมเป็นแก๊งมด เดี๋ยว <laughs> แก๊งมดเพียบเลยว่ะ หนีมาตรงนี้ดีกว่า แบงบนแบงบน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปต่อไปต่อ เป็นดงอาบอกนี่เจออาบอกอีกแล้ว มาไม่กลัวหรอก เมื่อกี้แค่อ่อนให้ เมื่อกี้แค่ต่อให้ ถอยสู้ได้ถอยสู้ได้ กัดอาบอกพันสองเหรอหรือว่ามันมี damage ซ้อน มาฆ่ามาจีนูเอรา <laughs> แมลงปอโอ้ยเรียกชื่อมันไม่ถูก นี่เป็นฟูชิงิโซ ใช่ไหมใช่ โจมตีไม่ได้อีก วิ่งเร็วเกินวืบ แงะ วืบ วืบ <laughs> ถ้าเป็นพวกโปเกมอนธรรมดาก็ได้อยู่สามหมื่นอยู่นะ แรงใช้ได้ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ โปเกมอนพวกอะไรอะเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ตีเข้าไปแค่สองพัน พันหนึ่งเองอะเป็น damage ซ้อนน่าจะเป็นอาบอก นี่ตีพี่เต่าทีเดียวตาย วีบวีบเอาไว้เดินข้ามเกาะนี้ เพลินเลยนะ <laughs> โอ้ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้ตรงนี้มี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 อีวุยใบไม้อยู่ครับ ลิฟเฟีย ใช่ไหม เออ โบ๊ะไปหนึ่งดอกลิฟเฟียอีกหนึ่งดอกลิฟเฟียนี้ไม่ค่อยระวังตัวนะครับ นี่เราออกไปทางนี้ดีกว่า ปึ๊บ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 เป็นแก๊งโอ้โหแก๊งไดโล <laughs> ลุมแท้เนื้อฆ่าทีเดียวสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวไดโลใจเย็นๆตายหมดยัง อ่ะ ไปต่อได้ เงียบเงียบเป็นคิวคอนครับผม โบ๊ะเข้าไปนี่ไม่ต้องให้ระวังตัวถ้าคิวคอนถ้าเราจ้องมันสักพักหนึ่ง <laughs> มันจะกลับมาเล่นเรานะเพราะงั้นเราต้องเล่นมันก่อน ใกล้จะสุดป่าแล้วโอ้นี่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 เกโคกะสู้กับนิโดคิงอยู่พอดี ใครสู้ใครชนะโอ้เกโคกะตายไปหนึ่งตัวโอ้สองตัวครับ เดี๋ยวนิโดคิงมันกัดเกโคกะตายหมดเลย เอาจริง นิโดคิงมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันจะมีทีเร็กอยู่ด้วย มา ไปต่อ จัดไปอย่าให้เสีย ปึ๊บปึ๊บ ไปอย่างช้าๆไม่ใช่ทีเร็กมันเป็นคาโน่สิ นั่นไงใช่ไหมเออมันเป็นคาโน่ครับมันสู้โซลาอาร์คอยู่นะครับนี่เรากระโดดข้ามมาช่วย เหมือนพระเอกในหนัง กัดไปตายไหมสองตัว กัดไปตายคู่ไหมตายหนึ่งตัว อึ๊บพอจะกัดโซลาอาร์คมันหลบหลบแบบดิจิตอล ไปอีกทีอึ๊บ ไม่โดน <laughs> ไม่โคตรเร็วเลยว่ะ โอ้ วับโอ้หนึ่งตัวได้อีกตัวหนึ่งไหมคิวข้อนี้ทำเราเวียนหัว แมปแมป แมป โบเข้าไปโอเคต้องตุยหลังนะครับ ถ้าตุยหลังนี่โอเคเลย นะ ตรงนี้ก็ สู้กันอยู่พอดีสองตัวโอ้โหกัดพันเก้าเลยเหรอ เฮ้ยกัดโหดนะเนี่ยพันเก้าเนี่ยออกมาตรงนี้เป็นน้ำตก เฮ้ยเหมือนเห็น <laughs> ไอไดโนเสาร์นกนี่หว่าเทอริติโน อืมสู้เหรอสู้เหรอ เอาดิเอาดิทำไมเรากัดพันสองทำไมเรากัดพันสองมันเป็น damage ซ้อนนะครับ น่าจะเป็น damage ที่มาจากกระชุดเกราะของมันนะครับนี่ สามารถทำ damage เสริมได้ด้วยครับอ๋อเป็น damage เล็กๆพันสองนะครับนะเท่ใช้ได้ โอ้โหเพิ่งรู้ <laughs> เดี๋ยวออกมาตรงนี้ดีกว่าแคบเกินปิดฉากตรงนี้ดีกว่าครับแมปแมป แมปตีหมูก่อนทีนึง โบ๊ะ <laughs> สุรักตีได้ไหม โบ๊ะ <laughs> โอเค ดีงามมา <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับรีวิวเจ้าเมกาเฮลกานะครับผมคงต้องจบเท่านี้นะครับผมแหม เป็นหมาที่แบบ เอาเขาขวิดนะไม่ได้กัดนะครับ <laughs> ตัวเดียวเอาเขาขวิดแงบ แงบ นะ ต้องคงต้องจบเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนโอเคบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับเย้